ทำไมจะต้องถวายพระพรล่วงหน้า1วัน เนื่องจากว่าเจ๊เข้าใจดีว่ามันไม่มีอะไรเที่ยง มันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ไม่ว่าตัวเราเองหรือสภาพแวดล้อมหรือเหตุปัจจัยทั้งภายในภายนอกต่างๆ ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับเราและพระสงฆ์หมู่ใหญ่จะได้ออกมาบิณฑบาตหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการถวายพระพรล่วงหน้า1วันนะคะเกิดขึ้น ถ้าพรุ่งนี้พระคุณเจ้าออกมาบิณฑบาตปกติก็ถือว่าได้ถวายพระพรพระพันปีหลวง ได้แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถึง2วันนะคะ และก็ตลอดไปตราบใดที่เรายังมีสติและระลึกถึงคุณของเจ้าของแผ่นดินนะคะ อาราธนาพลังพุทธานุภาพจากการใส่บาตรพระสงฆ์หมู่ใหญ่ พระสงฆ์ในโครงการบวชสร้างสุข อำนวยอวยพร ให้พระพันปีหลวงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกษมสำราญเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจของปวงชนชาวไทยตราบนานเท่านาน สาธุ สาธุ สาธุค่ะ